กราบเรียน พ่อแม่พี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ด เขตเจ็ดที่เคารพทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ กับผมกำนันใหม่เสาวงศ์ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส พรรคเพื่อชาติ หมายเลขสาม มื้อนี้ มี ความในใจ ที่จะมาบอกมาเล่า ขอโอกาสกับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอปทุมรัฐ อำเภอจตุรพักตรพิมานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตำบลลิ้นฟ้า ตำบลดูน้อยตำบลอีง่อง ตำบลหนองผือ ตำบลเมืองหงส์และตำบลโคกราม ตลอดระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมา ผมเอง ต้อง ขอ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้อง หมู่พวกเพื่อนฝูง น้องนุ่ง ที่เคย หักแพงกันที่เคยอยู่กินนำกัน ที่เคยเหตุงานเหตุกิจกรรม ทางการเมืองกิจกรรมเยาวชนนำกัน โทรมาให้กำลังใจ หลายๆคนก็ ประมาณว่าน้อยใจ ว่าตัวกับผมนี่ ไปบ่ฮอดบ่ถึง ผม ขอเว้าด้วยความสัตย์จริงว่า บ่ได้ข่วมกาย ผมคิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง คิดฮอด น้องนุ่งเอื้อยอ้ายตลอด แต่ว่าเนื่องจากว่า พรรคเพื่อชาติ ซึ่งเป็นพรรคอำนาจประชาชน เป็นพรรคที่เป็นตัวแทนของคนเสื้อแดง บ่มีเงินหลาย คือพรรคอื่น พี่น้องบ้านเฮา จะเห็น คุณจตุพรพรหมพันธ์เล่าแถลงข่าว เราบอกว่าพรรคเพื่อชาติเป็นพรรคกยาจก สสพรรคเพื่อชาติต้องซอยเหลือเจ้าของ ต้องเอาหัวใจ และแห้งที่มี ทุ่มเทให้หลายที่สุด เพราะว่าพรรคมีเงินสนับสนุน ผู้ละแสนกว่าบาท ซึ่งแสนกว่าบาท ค่าป้ายก็บ่พอ ซึ่งปัญหานี้ เป็นที่ทราบดี ของพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามข่าว จากความเคลื่อนไหวของคุณจตุพรพรหมพันธ์และ ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสพรรคเพื่อชาติ พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ ที่ผ่านมา มีสิ่งใดที่ผมเฮ็ดไปแล้วผิดพลาด บ่เป็นที่ถูกอกถูกใจ หรือว่าเฮ็ดไปแล้ว ยังบ่ทัน เฮ็ดได้ตามที่คุยกันไว้ ผมกำนันใหม่เสาวงศ์ผู้สมัครสสหมายเลขสาม จะขอแก้ไข จะขอปรับปรุงตัวเองและจะขอโอกาส เฮ็ดตามที่ สัญญากันไว้ พ่อแม่พี่น้อง หลายๆท่านโดยเฉพาะพี่น้องอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐ ส่วนมากเนี่ย จะรู้จักผมอยู่ในวงราชการหรือว่าวงท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าญาติพี่น้อง อาจจะสงสัยว่ากำนันใหม่เสาวงศ์เนี่ย เกิดอยู่บ้านไหน ผมเกิดอยู่บ้านลิ้นฟ้า หมู่ที่สองตำบลลิ้นฟ้า อำเภอจตุรพักษ์พิมาน เป็นลูกพ่อบัวศรีเสาวงศ์แม่ค่ำไขเสาวงศ์ ส่วนการศึกษาผม จบจากโรงเรียนลิ้นฟ้าระดับประถมป หนึ่งถึงป หก มัธยมจบจากโรงเรียนจตุรพักษ์พิมานรัชดาภิเษก ส่วนปริญญาตรีจบจากมหาลัย ราชภัฏบุรีรัมย์ ส่วนปริญญาโท จบ รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาลัยขอนแก่น ส่วนประวัติในการทำงานของผม เริ่มต้นจากการเป็นประธานเยาวชนระดับหมู่บ้าน ประธานเยาวชนระดับตำบล เคยได้รับรางวัลประธานเยาวชนดีเด่น เหตุงาน อยู่กับพ่อแม่พี่น้องบ้านลินฟ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจ ซอยเพิ่นพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมหมู่บ้าน จนได้รับการสนับสนุนและได้รับเลือกตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองในวันที่เก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้รับเลือกตั้ง ให้เป็นเป็นกำนัน วันที่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ว่ากำนันใหม่เสาวงศ์นี่บ่แม่นเป็น บ่โดนเลยครับพี่น้อง ผมเป็นกำนันตั้งแต่ปีสามห้าฮอดปีสี่สาม รวมแปดปีกว่า เคยได้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยม เป็นกำนันรุ่นเกษียณ หลังจากลาออกกำนันก็ได้รับเลือกตั้งจากพ่อแม่พี่น้องอำเภอจตุรพักตรพิมาน ให้ ดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสจ สองสมัย หลังจากนั้นก็เฮ็ดงาน การเมืองซอยพรรคพลังประชาชน พรรคเพื่อชาติมาตลอด เป็นประธานสถานศึกษา เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิ กอบต.จังหวัดร้อยเอ็ด เฮ็ดหลายๆอย่างครับ ซอยเหลือพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ วกเข้ามาเรื่องการบ้านการเมืองกับผมกำนันใหม่เสาวงศ์ ผู้สมัครสสหมายเลขสามเบอร์สาม เขตเจ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด ต้องเรียนพี่น้องโดยความเคารพว่าการเลือกตั้งรอบนี้ เป็นการเลือกตั้งที่ว่าอยู่ในภาวะปกติ คือการเลือกตั้งที่ผ่านมาทั่วๆไป เพราะว่าการจัดการเลือกตั้งรอบนี้ บ่แม่นว่าการจัดการเลือกตั้งภายใต้รัฐบาลรักษาการ แต่ว่าเป็นการจัดการเลือกตั้ง ภายใต้ รัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติควบคุม และจัดการเลือกตั้งเอง ดังนั้นพี่น้องบ้านเฮาจะเห็นว่า ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือว่าพรรคการเมืองรับเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย จะ มีข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ ของรัฐได้ติดตาม ตลอด แต่ว่าในฐานะตัวของผมเองนี่ผมว่าดี เพราะว่าจะได้สบายใจเวลาไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง เราคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ก็มีแต่ลูกหลานมีแต่ญาติพี่น้องบ้านเฮา ซึ่งเพิ่นก็บอกว่า ท่านกำนัน พวกผมขออนุญาตเด้อ พวกผมมาเฮ็ดตามหน้าที่ นี่คือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาต้องเข้าใจว่าการเมืองรอบนี้การเลือกตั้งรอบนี้จะมีกิน มีข่าว ปฏิวัติมีข่าวว่าเลือกแล้วจะอยู่บ่โดน เลือกแล้วจะมีปัญหาจะเป็นโมฆะ นี่คือความบ่เชื่อมั่นในภาวะ ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะบ่ยอม ปล่อยอำนาจวางอำนาจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ดังนั้น นี่คือเหตุปัจจัยและการบ้านที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเองนี่ จะต้องเอาไปคิด เราก็ตัดสินใจก่อนวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ว่าจะเลือกฝ่ายใด พี่น้องบ้านเฮามีช้อยให้เลือกหรือว่าทางเลือกอยู่แค่สองทาง ทางหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องจะอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยบ่ ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยก็ คือพรรคเพื่อชาติ พรรคเพื่อไทยและอีกหลายๆพรรค ซึ่งพี่น้องบ้านเฮาจะได้ยินข่าว กับผมกำนันใหม่เสาวงศ์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อชาติหมายเลขสาม พรรคอำนาจประชาชน ส่วนฝ่ายที่สอง พ่อแม่พี่น้องอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกต่อบ่ ถ้า อยากให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่อ กะ เลือก ฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายประชาธิปไตย พรรคใดแน่พ่อแม่พี่น้อง กะ พ่อสิวิเคราะห์ได้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ให้เจ้าฮักสมัครสมานสามัคคีกันไว้ คือข้าวเหนียวเด้อหมู่ อย่าให้เพ่แตกบ้างคือน้ำถือข้าวเหนียว ให้เจ้าฮักสมัครสมานสามัคคีกันไว้ คือ ฝนหลวงแสนหาตกลงมาขอดขอนเป็นน้ำแม่นาที การเลือกตั้งรอบนี้ เป็นการเลือกตั้งที่มีความสำคัญยิ่ง ต่ออนาคตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและลูกหลาน เพราะหยังครับ เพราะว่านี่คือการเลือกตั้งเพื่อแย่งชิงเอาอำนาจ ที่มันเคยเป็นของพ่อแม่พี่น้อง ที่เคย เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีกินดีกลับคืนมาเป็นของพ่อแม่พี่น้องนั่นคือ เฮาจะต้องบ่ให้ มีรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติหรือว่า รัฐบาลเผด็จการมาสืบทอดอำนาจต่อ ไม่เปลี่ยน พวกเราจะแพ้ บ่สู้ พวกเฮาจะถูกครอบงำไปอีกยี่สิบปี พ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกว่า กำนัน ห้าปีที่ผ่านมามันก็เจ็บปวดคักแล้วเด้ ลำบากหลายแล้ว เฮ็ดจังใดกับผ้าเฮ็ด สิซอยเลือกกำนันใหม่นี่ล่ะ แม่นบ่มีเงิน ไปหาเสียง ก็เข้าใจ เพราะว่าจตุพรพรหมพันธ์บอกแล้ว พี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง เลือกพรรคเพื่อชาติเลือกกำนันใหม่เสาวงศ์หมายเลขสาม ตัวกับผมเองให้สัญญาว่า จะซอยพ่อแม่พี่น้องในการขับเคลื่อนผลักดันพัฒนาประเทศ ให้ไปสู่ เป้าหมาย ตามความคาดหวังที่พ่อแม่พี่น้องไว้วางใจ หนึ่ง พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา จะได้รัฐบาลที่มาจาก ฝ่ายประชาธิปไตย อย่าลืมนะครับว่าสสฝ่ายประชาธิปไตยสส ที่มาจากการ เลือกตั้งมาร่วมกันตั้งรัฐบาลเราโดยเฉพาะ พรรคฝ่ายประชาธิปไตย บ่ว่าจะเป็นพรรคพรรคเพื่อชาติ พรรคเพื่อไทยและอีกหลายๆพรรค จะเอาความอยู่ดีกินดีกลับขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน จะเอาราคาข้าวราคาอ้อยราคามัน ราคาดีๆแพงๆให้มันได้อย่างใจพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดให้พี่น้อง มีรายได้ ไปลงทุนอย่างอื่นได้เฮ็ดให้เศรษฐกิจประเทศดีได้ ประเทศเฮาเศรษฐกิจจะดีบ่ดี ก็อยู่กับคนรากหญ้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน หรือว่า ชนชั้น กรรมกร พวกสร้างก่อสร้าง สร้างรับเหมา มีรายได้ดี พี่น้องบ้านเฮาจะจำได้ตั้งสมัย รัฐบาลนายกทักษิณยิ่งลักษณ์ คน ที่เป็นสร้างก่อสร้าง ปีนึงเนี่ยจะรับเหมานี่สี่ห้าหลังพร้อมกันเพราะหยังครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานี่มีเงิน ก็เลยปรับปรุงบ้านสร้างบ้านใหม่ ซื้อรถ ซื้อรถมอไซค์รถยนต์ ให้ลูกไปโรงเรียนมีเงินให้ลูกไปทำมาค้าขาย สมัยนั้นนี่มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น หลายหมื่นคน ซึ่งเป็นลูกหลานบ้านเฮา นี่คือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาต้องการและคาดหวังอย่างยิ่ง ในการเลือกตั้งรอบนี้ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องขอให้มั่นใจได้เลยว่าถ้าเลือกตัวกับผมเองกำนันใหม่เสาวงศ์ พรรคเพื่อชาติ ผมจะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับฝ่ายประชาธิปไตย ประการที่สอง ผมให้สัญญา ด้วย ความ จริงใจ เกียรติและศักดิ์ศรีของกำนัน ถ้าผมได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นตัวแทนเป็นผู้แทนของพ่อแม่พี่น้อง ผมจะขับเคลื่อนและผลักดัน พาพี่น้องประชาชน คนไทย ทำความเข้าใจให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญ ของพวกเผด็จการ เฮ็ดไว้เพื่อที่จะครอบงำพวกเฮาไปอีกยี่สิบปี ประการที่สาม ผมยืนยันว่า ถ้าเลือกตัวกับผมเองกำนันใหม่เสาวงศ์ พี่น้อง จะได้ผู้แทน หรือว่าสสนี่ ที่เป็น ลูกชาวไร่ชาวนา คือกันกับพ่อแม่พี่น้อง เราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ คิดไว้ตะโดนแล้ว ว่าจะ เฮ็ดอีหยังให้กับพ่อแม่พี่น้อง เขตเจ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรอำเภอปทุมราชและอำเภอจตุ คิดไว้ โดนแล้ว ว่าจะซอยเหลือพี่น้องประชาชนลูกหลานเยาวชนจังไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขตเจ็ดร้อยเอ็ด เป็นเขตที่มีพื้นที่กว้าง หลายอำเภอหลายตำบลและที่สำคัญครับ เขตเฮานี่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีคน หลายเชื้อชาติ มาอยู่น้ำกัน อันนี้คือ ความหลากหลาย ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ ของพ่อแม่พี่น้องเขตเจ็ดเป็นความภาคภูมิใจของผม ที่ได้ไปกินข้าว โทษนะครับได้ไปกินเหล้าขาว กับพ่อแม่พี่น้องทางทง ตำบลดงคางน้อยตำบลดงคางไงตำบลกำแพง ตำบลกูกาสิงหรือตำบลทุ่งทอง ซึ่งได้แลกเปลี่ยนได้เว้ากัน ซึ่งผมเองก็มั่นใจว่า ความหลากหลายทางวัฒนธรรม คือสิ่งที่ผมเองจะสานสัมพันธ์ ให้พ่อแม่พี่น้องในเขตของกับผม ให้มีความสามัคคี ให้ไปยืนอยู่ใส มีความสง่างามมีความภาคภูมิใจ ไปมาหาสู่กันได้โดยเฉพาะลูกหลานเยาวชน จะส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมส่งเสริมให้มีการเล่นกีฬา ส่งเสริมให้มีการเล่นดนตรีหรือว่าเล่นหมอลำร้องเพลง เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมของภาคเฮาเอาไว้ ถ้าผมได้รับเลือกตั้งให้เป็นผู้แทน เขตเจ็ดร้อยเอ็ด ผมจะบ่ให้พ่อแม่พี่น้องของผมน้อยหน้าต่ำตา ในเรื่องของการเฮ็ดงาน ในเรื่องของการสร้างผลงาน จะเฮ็ดงานให้มันคุ้มค่ากับเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไปใสให้เพิ่นได้ย่อง ว่าพ่อแม่พี่น้องเขตเจ็ด เลือกผู้แทน ถือ คือเลือกผู้แทนที่เป็นผู้แทนของพ่อแม่พี่น้องอีหลี นั่นคือตัวแทนของประชาชนไปมาหาสู่ อยู่กินข้าวนำกัน ปรึกษาได้ทุกเรื่อง คุยได้ทุกเรื่อง แล้วโดยเฉพาะ ตัวกับผมเองนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซอยเหลือพี่น้องประชาชนด้านกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย ที่ผ่านมาครับผมเห็นพี่น้องประชาชนถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกเลือกปฏิบัติ ถูกกลั่นแกล้งถูกฉ้อโกง หรือว่าบ่ได้รับความเป็นธรรม เท่าที่ควร ในการประกอบอาชีพหรือว่า ในการดำเนินชีวิตผมก็แลนไปซอย ไปแก้ไขปัญหาซอยมาตลอด ผมเองบ่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองแต่ว่าผมก็ซอยพี่น้องคือเก่า ที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อวันที่ ยี่สิบสี่มีนาคม เข้าคู่หา กากำนันใหม่เสาวงศ์นะครับเบอร์สามพรรคเพื่อชาติ พรรคอำนาจประชาชน ถ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่มักเผด็จการ บ่อยากให้ประยุทธ์จันทร์โอชา กลับมาเป็นรัฐบาลอีก ก็ให้กากำนันใหม่เสาวงศ์เบอร์สาม ถ้าได้เงิน เขามาแจก ตอนนี้นี่ พี่น้องบ้านเฮานี่ ขอให้คิดว่า พี่น้องได้เงินเฮีย พี่น้องครับ อย่าใจอ่อน อย่าหลงกล อย่าเหลือโตนเขา เพราะเงิน นั่นแหละครับกลของเขาที่จะวางแผนครอบงำประเทศไทยไปอีกยี่สิบปี ให้เหลือโตนกำนันใหม่เสาวงศ์ ผู้สมัครสสพรรคเพื่อชาติเบอร์สามครับ ผมจะทำงานให้มันคุ้มค่า กับความไว้เนื้อเชื่อใจกับความเสียสละของพี่น้องที่เขาคู่หา ไปกาเบอร์สาม ผมจะทำงาน ให้มันคุ้มค่า กับเงินภาษี ของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์เป็นต้นแบบให้กับลูกกับหลาน บ้านเฮาได้เรียนรู้ไปนำกัน ต่อไปนักการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมเฮ็ดดีไว้ซับนี่ ลูกหลานบ้านเฮา จะต้องเฮ็ดดีกว่าผมยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นคือ การเลือกตั้ง ที่เลือกแล้วได้ผู้แทน เป็นคนของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง อย่าดูถูกลูกหลานเจ้าของครับ อย่าดูถูก คนอื่น บ่รู้ว่า เขาเป็นไผมาจากไส หรือว่ารู้อยู่ แต่ว่าเขาก็ต้องศึกษาประวัติที่ผ่านมาว่าเขาเอาใจใส่ เขาเข้าใจเขารู้ใจและเอาใจใส่บ้านเฮาส่ำไหน เราก็ เคยเฮ็ดอีหยังให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ซึ่งตรงนี้ ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องบ้านเฮานี่ วิเคราะห์และเลือกเป็น พี่น้องครับ เขาคู่หากาเบอร์สาม อย่าใจอ่อน อย่าหลงกล อย่าเหลือตนพอเห็นแก่เงินทอง ให้เหลือตนกำนันใหม่เสาวงเด้อพี่น้องเด้อ เขาคู่หากาเบอร์สาม พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ สักวันหนึ่งดอกไม้ จะบานสะพรั่ง สักวันหนึ่ง คนจริงจัง จะหลากหลาย สักวันหนึ่ง คนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดินสวัสดีครับ จากหน้าที่ครับ